นี่ไงมีป้ายบอกจุดก่อสร้างอยู่ ปันละ ให้คนเต็มร้านเลย <laughs> วันนี้กินอะไรครับ ทำประโยชน์เป็นป้ายภาษาจีนนะฮะอ่านไม่ออกอันนี้ ไป กินกาแฟดีกว่า นี่ English เมนู กาแฟส้วมไอ้ส้ม
กาแฟ ส้ม
เป็นไงส้ม
ส้ม
ส้มส้ม
สีส้ม
อ่ะ
ส้มแบบส้มเบาๆส้มน้อยๆให้รู้ว่าส้ม
อืม ส้ม ลาเต้ซีซอลลาเต้เกลือทะเล โอ้นี่มันกลิ่นกุหลาบที่คุ้นเคย <laughs> Rose Sea Salt อ่ะถ้าชื่อมันอ่ะ กลิ่นกุหลาบที่คุ้นเคย
ส้วมรอเลยอะ
อืม ทุกเช้าเราชาร์จร้านกาแฟที่เดิม ไปเรา วันที่3ครับไปกินบะหมี่กันดีกว่า ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ไปหาอะไรทานกันดี
ตื่นมากินกาแฟ
<laughs> ใช่กินกาแฟ <laughs> ไปรีบข้ามดีกว่าไฟแดง
ได้
ร้านลับ เป็นไง
โหอะเข้าปากคำแรกโห
ตั้งกล้องไม่ทัน ร้านลับสำหรับซาวายี่
ที่ไทยหากลิ่นนี้ไม่ได้
ใช่ไม่เคยกินรสชาตินี้
처음에 기내식 나왔던 거
ชิมสองรสชาติเดียวกันปะ
เค็มกว่า
อันนี้จะเป็นเนื้อตุ๋นอันนั้นนะอันนั้นเป็นเนื้อสด เพียวคือเนื้อสด อืม กินกับ ตื่น ร้านลับร้านลับ ร้านลับ ร้านลับเพราะมันอยู่ในซอย <laughs> อร่อยไหม
อร่อยติดฟัน
โอเคใช่ติดฟันด้วยด้วย ร้านลับร้านลับ
เนื้ออร่อยมาก
ใช่ไหม
ร้านนั้น
ถ้าเอาร้านไม่รับไปอยู่ตรงนี้ <laughs> เนี่ยร้านไม่รับ
น่าจะอีกนานกว่าจะเปิด
อืม อืมนารูโตะไม่น่าทัน <laughs> อร่อยร้านนี้อร่อย ทุกคนมากินตรงข้ามเราเป็น
เป็นเกาหลี
เกาหลีป่ะ เออ
สาวน้อยเกาหลี
สองคน
สองคนที่เจอสาวไทยกับสาวกับหนุ่มไทยรวบกันงง
อืมใส่ตักลาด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 คนหนึงใส่นั่นคนหนึงใส่นี่
งง
<laughs> เขาเพิ่งสังเกตอย่างหนึ่งคือไอเจที่อยู่หน้าที่อยู่ตรงเราพอดีอ่ะ
อ่ะฮะ
แม่งกิน แม่งกิน
ทีละเส้น
กินทีละเส้นไม่เท่าไหร่ ผักโรยอ่ะกินหมดเลย <laughs> น้ำใสกิ๊กเลย
ตามสไตล์คนเกาหลีไงกินผัก
<laughs> กินผักเส้นเหลือเต็มเลย อร่อยร้านนี้ ที่บอกว่าเป็นร้านลับเพราะว่าถ้าเดินข้างนอกอ่ะไม่เห็นแต่ในแผนที่มีแล้วก็รีวิวค่อนข้างโหดนะ รีวิวหมื่นกว่ารีวิวหมื่นรีวิวอยู่ที่4 ดาวก็อร่อยดี เป็นร้านหนึ่งที่ คนนี้ส่งมาให้ตอนแต่ทริปแรก แล้วก็ไม่ได้มากิน
มันติดปัญหาหลายๆอย่างอ่ะ
<laughs> ใช่ แต่ก็เพิ่งรู้ว่ามันเปิดเช้าไงเปิด9 โมงครึ่งเปิดจริงๆเปิด8
อ่า
โมงด้วยซ้ำแต่ปิดวันอาทิตย์ต้องระวังวันอาทิตย์เออ
ก็
ไปได้เวลา ไปไทเป101แบบชาวบ้านเขาแล้ว <laughs> เออกลับมาที่
เมนไทเป
เมนไทเปกูเข้าไปกินชานมตอนนี้เลยได้ไหมเนี่ยแม่งปิดเลย
ไม่ได้เขายังไม่เปิด
เนี่ย <laughs> เปิด11 โมงนี่10 โมงครึ่งเลย
ระวัง
ได้กินบะหมี่เนื้อแล้ว
เย่
อย่างน้อยก็ได้กินอะไรที่มันทดแทนอุด้งได้นะเพราะเส้นแม่งอุด้งเลยอะ
ใช่เส้นแม่งอุด้งเลยแต่เมื่อวานไปกินมารุกาเมะอุด้งมา อยากกลับไปกินอีก
<laughs> ไปนี่เลยไซเทเลีย <laughs> ไซเทเลียไม่ต้องไปไหนละ
เออเออเราเมื่อวานอ่ะก็คือออกจากร้านอุด้งมาไม่พอนะเจอร้านอีปลาต้มผักกาดดองที่อยากกินใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วข้างๆอีร้านปลาต้มผักกาดดองคือไซเทเลีย
ท้องแตกไปเลย
ดูดิกูกินสามร้านในรอบในมื้อเดียวได้ปะวะ ไม่ได้
ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะแต่ถ้าเต็งกินเยอะเท่าเขาอะ
ไม่ได้
<laughs> ก็ถ้าเกิดนี่สามารถกินอุด้งร้านเมื่อกี้หมดเกลี้ยงได้อะมันก็ยังพอไหวแหละแต่นั่นแหละขนาดนั้นยังไม่หมดเลย <laughs> แล้วที่ไต้หวันเนี่ยใช่อยู่ราคาอาหารมันค่อนข้างแพงแบบ200แต่ว่าแบบ200คืออิ่มนะ200คือคนกินเยอะอิ่มนะ
อิ่มจุกอะ
คนกินน้อยก็คือแบบว่าอิ่มจุก <laughs> ประมาทไม่ได้นะครับ <laughs> ปะ ไปวัดโอวันดีกว่าสายสีแดงเริ่มจากใต้ดินข้างหน้าเราเลย สถานที่ที่เรามากี่ทีก็หลงทุกรอบ
ไอ้เมื่อวานไม่หลงนะ
มาวันไม่หลงอ่ะ
เมื่อวานไม่หลง
เขาหลง
เขาไม่หลง
เขาหลงเขาหลงนี่เขาหลงนี่
หลงอะไร
นี่ <laughs> ตัดกล้องดีกว่า <laughs> ทำไมถึงไปรถไฟรางดาวด้วยนะ
ก็ยังดีนะเมื่อวานที่เขาแบบให้เปลี่ยนรอบได้เพราะ
นิดนึงนะถ้าโปรโมชั่นคนมันลดอะ แต่ว่าไอ้ตั๋วรอบแรกเราอะท่องเที่ยว มันเลยได้ ปูน รีบไปแบบ นะ ถ้ายิงไม่อยู่ เพิ่มบันไดโคตรเท่เลย
เห็นไหม
โคตรเท่เลย
เอ๊ะ
ไอร้อนมันกำลังแผ่มา มันร้อนจนขนาดที่ว่ากล้องดำแล้วเนี่ย <laughs> ไหนบอกว่าหน้าฝนไง ใช่เราเดินไปสุดทางเอาแล้วขวาแล้วก็ย้ายเลย อ๋อใช่เพราะว่าเราอยู่หลังวันโอวันรอบนี้
ไม่ก็ถ่ายแค่นี้แล้วก็แคปชั่นว่าไหนบอกฝนตก ไหนฝน
<laughs> Where is my lane <laughs> ที่รักอารมณ์มาเสียเที่ยวเลย
เออ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
เช้านี้ก็แค่ฝันไป
ใช่ ถามว่าเมื่อวานได้มาไหมไม่
ไม่ ถามว่าทำไมถึงไม่มา
<laughs> กูอยู่ไทจงอยู่ <laughs> กูเพิ่งกลับมาจากไทจง <laughs> อ่ะเราไปตึกโปเกมอนดีกว่าตึกโปเกมอนอยู่ทางนู้น อันนี้เราเลย วันโอวันมาหนึ่งป้ายแล้วค่อยไปนู่นคือจริงๆมันก็เดินไปสองทางแหละแต่ว่าดูจากแผนที่แล้วทางนี้มันใกล้กว่า ไป อ๋อไม่ในวันโอวัน มีแต่แบรนด์เนมแบบ ในโอวันอะวันโอวันมีแต่แบรนด์เนมแบบแบรนด์เนมร้อยอะ ใช่คนก็เลยไม่ค่อยไปวันโอวันกันแต่เขาจะไปย่านวันโอวันกันแทน
ไปเช็คอินกันส่วนใหญ่
ใช่
ใช่ไหมวันโอวันมีไปเช็คอิน
ใช่
เหมือนเซ็นทรัลเวิลด์
พระ
มีไว้เช็คอินแต่ไม่ได้มีไว้ให้เดินเข้าไปเพราะหาย
ไม่ใช่เซ็นทรัลเวิลด์ ถ้าเอาง่ายสุดอะเหมือนพวกไม่ใช่
คอน
เหมือนพวกอะไรนะ ตึกประโยค ไม่ได้แบบว่าติงอยากไปยอดสุดข้างบนข้างนั้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปก็ได้ สินยี่พาซ่า มีทุกอย่างที่เราต้องการ หรือเปล่ามีเทสลา
ว่า
<laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เพราะพวงมาลัยคนละฝั่ง <laughs> โอ้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าแล้ว
<laughs> ตรงหนึ่งนะจ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ชั้นหนึ่งเหรอ ใน Google Map บอกว่าชั้นหนึ่ง
หรือ B1
เนี่ยเพราะว่ามันเขียนบอกว่าชั้นหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็ 1F
ลองลงไปก่อน
มี Pop Mart อยู่นี่ด้วยนะ <laughs> มีคนลงไปก่อนแล้ว เนี่ย Pop Mart แล้วก็เนี่ยบอกว่าอยู่ชั้นหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเดินหาก่อนว่าเจอตรงไหนอะไรยังไง จ้ะ มีคนรีบเดินลงไปก่อน <laughs> ไม่ต้องมาเดินเขินเลย
เนี่ยเขามา
ใช่ Pop Mart อยู่ข้างหน้าแต่หาปิกาจูไม่เจอ
ขอโทษที่ชินกับเซ็นทรัลแถวบ้าน
ฉันรีบเดินไป
ก็เซ็นทรัลแถวบ้านก็คือถ้ากูเข้ามาในดงแล้วเจอเสือเครื่องสำอางกูเดินออกได้เลยอ่ะ
<laughs> ก็นะ <laughs> เอาเป็นว่าตามหาร้านก่อนดีกว่า ก่อนจะยาวไปมากกว่านี้ แล้วเราก็มาถึง เด เห็นมันต้องต่อแถวด้วยสู้ๆสู้กันเถอะพวกเรา ไป Nintendo ด้วย อืม อ่ะเข้าไปกันเถอะ คนเยอะมาก คนเยอะมากคนเยอะโคตร มาตามอน เมตาเมตามอนมอนเมตาเมตามอน
แต่เมตามอน
อ๋อวุ่นวายสุดๆเลย370เนี่ยราคา อืม ร้องไห้แล้ว
ทำไมอ่ะ ไม่มี ไม่นะ ไม่มีไอ้ไก่
มี starter ทุกตัว ยกเว้นอาจาโม ธาตุไฟมันหายหมดเลย พวกมึงเป็นอะไรกัน นอกจากน้องจิ้งจอกเนี่ย
ฟอกโกผิดอะไร
ฟอกโกะเป็นอะไรฟอกโกะเป็นเฟอร์นี่นะเว้ย <laughs> มีกิฟร่างสอง เจเคยซื้อให้เขาแล้วนี่ เจเคยซื้อให้เขาแล้วนี่ใช่ป่ะ จะโม มีคนได้ชาวัต โอ้ โอ้ รู้สึกราคาแต่ละตัวจะไม่เท่ากัน ใช่ราคาแต่ละตัวไม่เท่ากัน เนี่ย My main character My main Pokemon อ่ะ อย่าลืมดูราคานะ เพราะว่าแต่ละตัวราคาไม่เท่ากัน เพราะว่าอย่างอันเนี้ยอาจจะโมเห็นมันมีป้าย38กับ45อาจจะโม38เรท1.1นะ <laughs>
กิน什么嘢啊？
อืม ไทเปการ์ด อืม Cup holder ปิกาจู เหมือนบังคับไกลๆเนาะเพราะว่าต้องเอาตัวนี้Easy Card ที่เป็นการ์ดธรรมดาหมดแล้วก็ซื้อตัวนี้
他说那只耿鬼长眼睛的耿鬼吗？开天眼。
คนเยอะมาก คือ อืม มีด้วยเข็มกลัดตัวละ60น่ารัก เฮ้ยมันคืออะไรวะ Pineapple cake โห เท่าไหร่อ่ะ <laughs> เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ไปหยิบมาจากตรงโน้น ไม่ได้ดูราคามา
หรอ อ๋อมันเป็นตัวที่เกาะได้ปะเนี่ยนี่ไงเป็นห่วงเกาะได้ น่ารัก ไหนอะไปหยิบจากตัวไหนอะ ตัวนี้เหรอ ไหนอะ อ๋อ เนี่ยเหรอ
เนี่ย75
75โอเคเดี๋ยวตัดกล้องก่อนถ่ายยาวเกินไปแล้ว เย่ เย่
เย่
หมดไปเท่าไหร่ครับของที่รัก
ถ้าเงินสดที่เป็นของตัวเอง1,200ที่เป็นของตัวเองนะ
<laughs>
แต่ของที่ชาวบ้านฝาก2,000
ส่วนของเขาหมดไป1,700 <laughs> ไม่สิ1,800 <laughs> เพราะมันคือ1,790อ่ะ
อ๋อ
อืม โอเคก็ดีนะ หนำใจดีแต่ว่าก็คนเยอะชีพหายเลยรีบมา
เยอะชิบหายจริง
คือโชคดีที่เรามาแต่เช้าเราเลยเข้าได้เลยโดยไม่ต้องต่อแถวนึกภาพว่าตอนเนี้ยคือเที่ยงอ่ะแล้วเราเพิ่งมาถึงอ่ะ ก็คืออาจจะต้องรอไปอีกชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง อ่ะเดินเล่นอีกสักหน่อยก่อนเนาะตอนนี้เราค่อยจะได้ยิงยาวไปนู่นเลยอ่ะ แล้ว เติมชานม สั่งหวานเท่าไหร่เนี่ย
30
หวาน100อืม เยอะ งั้นหวาน30ไม่หวาน100หวาน100ทำไมหวานน้อยจังวะ <laughs> อ่ะ เราไปต่อดีกว่า แวะมาซื้อชานมเจ้าแรกของโลกละจบละ <laughs> โปเกมอนเดี๋ยวค่อยกลับไปเปิดที่บ้านเนาะ <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวจะไปเที่ยวไม่ครบ <laughs> ใช่ไป เดินทางต่อดีกว่า เอาเลย
ๆอืมเกลือ
อืมเกลือ อืม อืมร้านโชยุ เช้ง สรุปเช้งโอเค โอเคค่ะ เส้นเพียว
เป็นไปอีกซอยหนึ่ง
ร้านราเมงหอย นางรม ที่มีซุปอยู่ให้คุณเลือกอยู่แค่2ซุป ก็คือ โชยุ
กับ
กับชิโอะ
โย
แล้วก็เส้นมีเส้นเดียวให้เลือกความแข็ง3ระดับ ราคา 310ให้เรียกบาท340อร่อยครับ
40
ต่อแถวไม่นานประมาณ15นาที ประมาณ20นาทีประมาณนี้ อร่อย เป็นร้านแบบสมัยใหม่ดีแล้วก็ที่สำคัญเติมเส้นได้1ครั้งฟรี ก็มีโอกาสก็มากินนะครับผม ที่
สงสาร
Zhongshan ย่านสุดฮิตไป search เอาเอง <laughs> โอเคไป มีอะไรจะบอกกับร้านนี้ไหม
อร่อย กับเพลง พี่เบียวหรือเปล่าคะ ตั้งแต่เข้าไปปุ๊บก็เจอไอศครีม
ซอยนี้ถูกปะ
แล้ว ถูกถูกถูก
โอเค
เรากำลังจะไปร้านชา60 plus ที่เขาบอกว่าเป็นชาไต้หวันแบบ ยูจี
เขาพอจะเดาออกว่าร้านไหน
เขาก็พอเดาออกเหมือนกัน
ทำไมนั่นเหรอ นั่นแหละขนาดคนโคตรเยอะเลย <sighs> ย่านสุดฮิตนี่มันสุดฮิตจริงๆเลย แต่ก็ยังดีที่มันสุดฮิตกับคนในประเทศ ไม่ใช่สุดฮิตกับคนต่างประเทศ ป่ะ นี่ไง ป่ะ กิน ยังไง60 plus Tea Shop ต่อแถวกันเถอะ
ชอบเสียง สดชื่น
มันคือ
สโนอูหลง เลมอน
ใกล้เคียงชามะนาวแต่ว่า
แต่ว่ากลิ่น
ชามันซอฟต์กว่า
เออ
นี่ดีกว่าฮอตกิมิ
ฮัตจิ <laughs> ฮัตจิ ไม่เห็นได้ครับสเลฟเลย
หน้า ไม่เห็นเลยครับแต่เลยไม่รู้หน้าเทโอขึ้นมาก่อนเลย เก๊กฮวยน้ำผึ้งกูว่าแล้ว
ไม่แต่แกงฮวยมันหอมนะ
เออเก๊กฮวยหอม
มัน soft มากเลยอะ อ่ะเราจะไปร้านแก้วต่อไป
อืม ไม่กินแล้ว <laughs> ก็คือไอ้นี่ก็คือน้ำผึ้ง เก๊กฮวยน้ำผึ้ง ถามว่าทำไมถึงสั่งเมนูนี้ คือเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างในร้าน มีแต่ไอเนี้ยที่ไปเป็นรูป แล้วก็แบบว่าเป็นน้ำผึ้งใส่มาแบบ เวอร์วังอลังการ แล้วเราก็เอากล้องส่องเข้าไป แล้วมันก็เขียนว่าฮอตจิมิ
ผัดจี
แล้วก็แบบหน้าทีโอก็ลอยขึ้นมา กินฮอตจิมิเพิ่มน้ำผึ้ง <laughs> ก็เลยสั่งมา สรุปก็คือมันคือเก๊กฮวย น้ำผึ้ง
มะนาว
อันนี้ส่วนอันนี้ ชามะนาว
ชามะนาวใช่
<laughs> ชามะนาว
หอมดี เดินตลาดข้างบนกัน
ครับอ่ะ จะมีฝนแดดมาแล้ว ไปเดินเล่นกันต่อ อ๋อ เป็นงานฝีมือนะงานถัก ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อย
มองก็ข้างหลัง
หึ ASMR ต่อ <laughs>
จนตอนนี้คนขายก็ยังไม่เปิด
คือถามว่ามันห้อยกล้องได้ไหม มันห้อยกล้องได้
เห็นแบบเออมันสวยแต่ว่า อยากได้เป็นลายซากุระอันนั้นแต่มันมีแบต
อ๋อ
เออสวยดี
ถามว่าห้อยได้ไหมมันห้อยได้ ถ้ามันมีห่วงอะ <laughs> ถ้ามันมีห่วงอะมันห้อยได้หมดแหละ <laughs> มีกินน้ำมันด้วย
那你有球？没有球啊。
ไปทำสมาธิ
เออ
ปิ้ง